กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเว็บ God Life นะครับเว็บสุ่มเพชร Free Fire นะครับจากที่เราเกลือไปหลายคลิปนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับคนไหนที่เติมเครดิตไม่เป็นนะครับก็สามารถทำตามพี่ได้นะครับกดเพิ่มเครดิตไปนะครับแนะนำเป็น True Wallet นะครับน้องๆหลายคนใช้ True Wallet คนไหนที่เติมไม่เป็นนะครับสามารถดูขั้นตอนได้ตามนี้เลยนะครับใส่จำนวนเงินที่น้องต้องการเติมเข้าไปนะครับพี่มีอยู่แล้ว101นะครับแต่จะเติมให้น้องๆดูอีก10บาทนะครับนี่นะครับ ก็ง่ายๆนะครับกดที่ชำระเงินทันทีนะครับจากนั้นนะครับก็จะลิงก์เข้าไปในหน้า wallet ของน้องอัตโนมัติเลยนะครับง่ายๆนะครับเพียงแค่น้องกดยืนยันนะครับประมวลผลนิดหนึ่งนะครับจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับบันทึกไว้เสร็จอะไรประมาณนี้นะครับง่ายมากๆนะครับกลับมาที่เว็บอีกหนึ่งรอบนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มเครดิตนะครับโอเคครับเรามีเครดิตแล้วนะครับประมาณ100กว่าเครดิตนะครับเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันดูนะครับเห็นว่ามีกิจกรรมใหม่มานะครับนี่นะครับเป็นกาชาปองนะครับสำหรับ Free Fire นะน้องๆก็ลองไปเล่นได้นะครับมีสุ่มเพชรแล้วก็มีกาชาปองนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็สุ่มที่เผลอแล้วกันนะครับ10เครดิตแรกนะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ที่เผลอ โอ้โหเกลือนะครับ ต่อไปนะครับครั้งละ10เครดิตนะครับน้องๆเฮ้ย 3,697 เพชร เข้าเกมก่อนนะครับน้องๆนี่ โอ้โหเพชรเด้งเข้าจริงๆนะครับ 3,697 เพชรนะครับครั้งที่2โอ้โหเกลือนะครับครั้งนี้นะครับโอ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับน้องไม่ต้องเล่นต่อก็ได้นะกูเกลือนะครับ เฮ้ยโอ้โหเกลือรัวๆครั้งละ10เครดิตนะครับโอ้ย ก็คนไหนที่อยากได้ก็เอาดี68เพชรนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ก็ได้มาทั้งหมดนี่นะครับ 4,000 กับเพชรนะครับหมดไปประมาณ50เครดิตนะครับก็มันเป็นเว็บสุ่มนะครับมีได้นะครับย้ำว่ามีได้แล้วก็มีไม่ได้นะครับหลายคลิปนะครับที่พี่ไม่ได้ลงก็คือไม่ได้นะครับ มันไม่มีการันตีครับว่าน้องจะได้ครับมันเป็นเว็บสุ่มอ่ะคนไหนที่อยากลองนะครับเว็บ
Okay.
God Life นะครับก็ลองไปสุ่มดูได้นะครับไปลองเสี่ยงโชคได้นะครับคนไหนที่ อยากสุ่มนะครับ RoV Free Fire มีเยอะแยะนะครับแล้วก็คนไหนที่ได้อย่าลืมคอมเมนต์บอกเพื่อนด้วยนะครับบอกพี่ด้วยนะ
Okay.
ก็สวัสดีครับสวัสดีน้องทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SQ5 Channel นะครับน้องยังอยู่กับพี่บิ๊กเหมือนเดิมนะครับพี่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับคนไหนที่มาใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจช่องด้วยนะครับคนไหนที่อยากรู้ข่าวสารเกม Free Fire ก่อนใครนะครับกดติดตามช่องพี่ไว้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของกิจกรรมมาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ไปอัปเดตให้นะครับกิจกรรมแรกนะครับนี่นะครับ ระฆังดังเพราะคนตีนะครับโอ้โหคือแบบท่าโคตรปั่นนะครับท่านี้นะครับคนไหนที่อยากได้นะครับในราคา 555 เพชรเท่านั้นนะครับแล้วก็ 99 เพชรนะครับน้องจะการันตีได้ในส่วนของท่านี้นะครับท่ากังฟูไฟเตอร์นั่นเองนะครับของรางวัลที่น้องๆไม่ต้องการออกได้2ชิ้นนะครับจากนั้นครั้งแรก10เพชรนะครับคนไหนที่ได้10เพชรอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ โอ้โห ไม่ได้ครั้งต่อไปนะครับครั้งเมื่อกี้มันกี่เพชรอ่ะครั้งต่อไป20เพชรแล้วนะครับไม่ได้นะครับ ต่อไปก็ยัง20เพชรอยู่นะครับ ถ้า20เพชรครั้งนี้ไม่ได้ก็จะเป็น39เพชรแล้วนะครับ โอ้โห ก็น่าจะเหมาหรือเปล่ากิจกรรมนี้ โอ้โห โอเคนะครับ5ครั้งน้องก็สามารถรับในส่วนของท่าทางได้แล้วนะครับแบบนี้นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะครับ ครั้งต่อไป99เพชรนะครับ โอ้โห แล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับเราจะเหมาหรือเปล่านะครับถ้าเกิดไม่ออกครั้งนี้ต้อง200เพชร เรียบร้อยนะครับสำหรับท่าทางเราไม่เหมาตู้นะครับนี่ไม่ต้องเสียอีก198เพชรนะครับกิจกรรมนี้นะครับเหมานะครับ555เพชรเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนดวงดีแบบพี่นะครับก็ประมาณ400กว่าเพชรเท่านั้นเองนะครับ KW Shop X2 นะครับมาโปรโมทอีกแล้วนะครับเพราะว่ายอดขายดีเกินคาดนะครับก็สำหรับ KW Shop X2 นะครับรับซื้อ ID ราคาร้อนไม่อั้นนะครับอยากขายทักมาได้เลยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะลงเพิ่มเติมด้วยนะครับคนไหนที่มีงบแน่นๆนะครับตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันนะครับทักไปสอบถามได้เลยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะลง
Okay.
ID ใหม่แล้วนะครับคนไหนที่สนใจมีงบนะครับไปกดไลค์กดติดตามไว้ได้เลยนะครับการันตีโดย SQ5 Channel นะครับมาจากช่องพี่ลดราคาไปแบบคุ้มๆเลยนะครับก็อย่าลืมบอกเขาด้วยนะครับก็รับประกันโดย SQ5 นะครับคนไหนที่สนใจ ID คุณภาพต้อง KW Shop X2 นะครับพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ
Okay.
ก็กิจกรรมอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับส่งอย่าง bad sad ได้ไงนะครับนี่ ก็ส่งอย่าง bad ไม่ sad นะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับชุดนี้เลยนะครับชุด
Okay.
เสื้อ OVP คาบุกินั่นเองนะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของชุด OVP สวยๆนะครับเสื้อสายไฮไลท์ตึงๆนะครับพร้อมกับในส่วนของกางเกงคาบุกิแบบนี้นะครับน้องๆห้ามพลาดในส่วนของกิจกรรมนี้เด็ดขาดเลยนะครับนี่คือแบบหน้ากากก็เท่นะครับเป็นเหมือนแบบเนตรวงแหวนเลยนะครับเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับคนไหนที่อยากได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะหมดเพชรทั้งหมดกี่เพชรนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณ ID ของน้องอ้วนด้วยนะครับนี่ให้ ID พี่มารีวิวนะครับในส่วนของ Max 10 นะครับ My Eye Damage 2 Magazine 1 นะครับลดในส่วนของความเร็ว reload ลงไปนะครับนี่นะครับคนไหนที่อยากได้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในส่วนของ ID ของน้องเขานะครับที่พี่จะสุ่มต่อไปนี้นะครับจะเกลือหรือเปล่านะครับคนไหนที่อยากเล่นกับน้องเขาก็สามารถแอดไปได้ด้วยนะครับนี่นะครับตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นคนสุพรรณเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของโทเค็นแรกเราได้มาแล้วนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ โทเค็นแรกคนไหนที่ได้แบบพี่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ ว่าน้องๆหมดในส่วนของกิจกรรมนี้ทั้งหมดกี่เพชรอะไรประมาณนี้นะครับ เอ้าอันที่2นี่อันที่2ออกมาแล้วนะครับ โอ้ยสุ่มแค่กี่ครั้งเอง3ครั้ง โทเค็นในตำนานนะครับ สะสมให้ครบ เอ้า โอ้โหนึกก็ได้ในส่วนของชุดเป็นในส่วนของชุดตัวที่น้องเขายังไม่มีนะครับ เป็นชุดเก่านะครับ ต่อเลยนะครับ โอ้โห <laughs> ก็ต้องขอบคุณ ID น้องอ้วนหรือเปล่านะครับ อันนี้พี่ไม่รู้จักชื่อเล่นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ทักมาเติมเกมนะครับ แล้วก็ให้ ID พี่มารีวิวในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ ก็คนไหนที่สนใจเล่นกับน้องเขาก็แอด Facebook ไปได้เลยนะครับ เป็นคนสุพรรณบ้านเดียวกับพี่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าในส่วนของกิจกรรมนี้จะหมดเพชรทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็อย่าลืมเอาไปย่อยนะครับ เหมือนที่พี่ย่อยเมื่อกี้นะครับนี่นะครับ รับสิทธิ์หมุนอีก2ครั้งนะครับ เผื่อแบบคนไหนที่โชคดีก็อาจจะหมดน้อยๆนะครับ คนไหนที่มีงบ 1,000 เพชร 2,000 เพชรนะครับ น้องๆได้แน่นอนนะครับ พี่มั่นใจนะครับ เฮ้ยเริ่มจะไม่มั่นใจแล้ว <laughs> โอเคนะครับ โอ้โทเค็นที่3ออกยากนะครับ พี่แนะนำให้น้องหมุนไปนะครับ แล้วก็ค่อยมาย่อยเยอะๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้โห ออกง่ายเกินนะครับสำหรับโทเค็นที่3ได้มาแล้วนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ พี่หมดไป 1,253 เพชรเท่านั้นนะครับ โอ้ได้มาคุ้มๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้กิจกรรมนี้แบบนี้ถูกมากเลยนะครับนี่นะครับ 1,253 เพชรโดยประมาณนะครับคนไหนที่หมดเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ Max 10 My Eye นะครับค่า stack ดีมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ชุด OVP นะครับที่เราได้มาเพียงแค่ 1,200 กับเพชรเองนะครับ คือแบบชุดสวยแล้วก็ถูกนะครับน้องๆห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับสำหรับแพ็คคาบุกิ OVP นั่นเองนะครับ นี่อย่างเท่นะครับ ก็คนไหนที่สนใจเติมเพชรแบบเมลพานะครับหรือว่า UID ก็สามารถทักพี่มาได้เลยนะครับ ทั้ง UID นะครับแล้วก็เมลพานะครับรับทั้ง Wallet แล้วก็ธนาคารนะครับคนไหนที่สนใจทักมาได้เลยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ 1,253 เพชรเท่านั้นนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ID น้องอ้วนอีกหนึ่งครั้งนะครับคนไหนที่อยากให้พี่รีวิวก็ทักพี่มาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ First Kit นะครับนี่ครับจำชื่อไว้นะครับคนไหนที่อยากเล่นกับน้องเขาก็ แอดไปขอ UID นะครับแล้วก็แอดเพื่อนแล้วก็ไปเล่นด้วยกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาแต่งตัวตึงๆนะครับ หน้ากากไฟแล้วก็ในส่วนของทรงผมสีขาวนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับ นี่แค่นี้ก็หล่อเท่แล้วนะครับ นี่แล้วก็ในส่วนของกางเกงก็แนะนำในส่วนของกางเกงสีขาวก็ได้นะครับไม่ก็กางเกงปีกนกอะไรประมาณนี้นะครับคนไหนที่มีกางเกงปีกนกก็ใส่ได้เลยนะครับไม่ก็เอาให้เป็นแบบลายจีนเหมือนกันก็ได้นะครับนี่พี่ก็ เอาในส่วนของเซตนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของรองเท้าก็แนะนำรองเท้าแตะนะครับไม่ก็รองเท้าเปล่าก็ได้นะครับนี่นะครับตึงๆแบบนี้เลยนะครับคืออย่างเท่เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของปืนนะครับที่เราได้มานะครับแม็ก10ค่า stack อย่างโหดนะครับ damage 2หรือเปล่าเมื่อกี้ นี่นะครับ damage 2 magazine บวก1นะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรม 1,253 เพชรนะครับคนไหนที่อยากได้ก็ต้องไปจัดกันแล้วนะครับพร้อมกับในส่วนของท่าตึงๆท่าตีระฆังนะครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณน้องอ้วนอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับ First Kit นะครับที่ให้ ID พี่มารีวิวนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ